Camry 2.0 G EXTREMO สภาพสวยๆ มือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยๆ ชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมพามาชมรถสวยๆแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ Toyota Camry 2.0 G EXTREMO นะครับคำว่า EXTREMO คือเป็นภายในดำนะครับ แล้วก็จะมีแบบเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันเนาะ เป็นของแท้โรงงานนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงปี 2008 จด 2009 ที่สำคัญคันนี้ไมล์เพียง 150,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ ไม่เคยมีผ่านการติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชน มือเดียวป้ายแดงไมล์น้อย เป็นตัวพิเศษนะครับ ก็เป็นรถไซส์ใหญ่เนาะ ตอนนี้ราคามันเบาๆมากๆเลย มัน 200,000 นิดๆนะครับ ต้องบอกว่าราคาแบบ มันจับต้องได้เลยกับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็สวยๆประมาณนี้ แต่ที่สำคัญครับเหมือนเดิม ผมพามาชมห้องเครื่องก่อนนะครับว่ารถไม่มีอุบัติเหตุหนักอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับ แต่ที่สำคัญ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้เลยนะ ผมรับประกันอะไรบ้างนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัดต่อกอไม้ติดแก๊ส พวกนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่า รถไมล์น้อย หรือรถไม่เคยชนมันดูยังไงนะครับ อันดับแรกเราดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ห้องเครื่อง สีห้องเครื่องของ Toyota Camry หรือเป็นรถปีใหม่ๆหรือที่มันปี 2000 ขึ้นไปอะนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าสีห้องเครื่อง ใครจะซื้อกับข้าวซื้อก่อนได้เลยนะครับ อันนี้แซวเล่นนะ เสียงมันเข้ามานิดนึง สีห้องเครื่องจะเป็นประมาณนี้ครับ สีเทาๆนะครับ สีเทาๆ มันจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะครับ มันจะเป็นสีพื้นนะครับ ดูได้เลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ แต่ต้องบอกงี้ครับ ที่สำคัญก็อย่างที่บอกเลยขึ้นหน้าจอให้แล้วนะครับ ว่าเรารับประกันอยู่แล้วนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ไมล์มันแค่ 150,000 กว่ากิโลนะครับ เรารับประกันเลขไมล์แท้แล้วก็เป็นรถมือเดียว คืออย่างนี้ ไอตัวที่มันบอกว่าเลขไมล์น้อยผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ ฝาครอบเครื่องของตัวเครื่อง AZ รุ่นนี้นะครับ ถ้ามันเคยติดแก๊สหรือวิ่งเยอะๆเนี่ย ตรงนี้มันจะเหลืองแล้วก็จะแตกเป็นเส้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 นนะครับ แล้วก็พวกชุดสายไฟต่างๆ หรือโดยรวมของห้องเครื่องแล้วกัน มันจะไม่ใช่สภาพนี้อ่ะ ผมเชื่อว่าคนที่จะหารุ่นนี้ใช้นะ Camry อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะมีประสบการณ์ไปดูแล้วหลายคัน ก็จะทราบได้เลยว่ารถที่วิ่งเยอะ บำรุงรักษาไม่ดีรถโทรมเอาง่ายๆห้องเครื่องมันจะไม่ใช่ step นี้แน่นอนนะครับ ห้องเครื่องจะไม่ใช่ step นี้อ่ะ อย่างพวก กระป๋องหม้อพักหม้อน้ำอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมยังเป็นน้ำยารักษาหม้อน้ำเป็นสีแดงอยู่นะครับ พวกท่อรัดเหล็กรัดต่างๆนะครับ หูยึดยางแท่นเครื่องนะครับ โช้คค้ำฝากระโปรงไม่เสียนะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์อะไรพวกนี้ซีลตะเข็บเม็ดอาร์คลองเหรียญอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบเลย รถหน้าเดิมไม่มีจิ้มไม่มีชนนะครับ แล้วก็ ติดแก๊สมันดูง่าย เพราะติดแก๊สมันดูอยู่แล้วว่าเจาะท่อดีกับเจาะพื้นท้ายนะครับ คันนี้ไม่มีเดี๋ยวเรา พาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับอ่ะดูฐานแบตดูปลั๊กต่างๆ ดูมุมต่างๆนะครับ มันก็ประมาณนี้อ่ะให้ดูเลย นะครับ ดูหัวเบ้าโช้คนะครับ แผ่นกรองความร้อนอันเนี้ยที่ผมบอกนะครับพวกตามฝาครอบ นะครับดูฝา วาล์วฝาสูบนะครับเหล็กรัดท่อหม้อน้ำนะครับแล้วก็พวกชุดบางท่อเสียนี่ลวดตรงนี้ยังอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม ยังโอเคหมดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนโช้คทางด้านนี้ นะครับ คันหน้าสีประมาณนี้ผมเชื่อว่าทุกคนหลายขั้นที่หาแคมรี่ใช้ดูรถเป็นนะและเดี๋ยวนี้ทางสื่อต่างๆเขาก็สอนกันดูรถอยู่แล้วนะครับแต่ซื้อกับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะผมรับประกันให้แล้วก็ผมจะสอนดูด้วยนะครับส่วนยางแม็กเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับส่วนกระจกก็เหมือนเดิมปรับพับไฟฟ้านะครับมีกันสาดให้เรียบร้อยมือเปิดโครเมียมเหมือนเดิมนะครับมาเดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่า คำว่า Extremo ใช่ไหมคำว่า Extremo มันจะเป็นอย่างนี้ฮะคำว่า Extremo คือภายในเขาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็มีลายไม้แซมๆมาสวยไหมนะครับ มีปรับไฟหน้าให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับพวงมาลัยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับประมาณนี้มาเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ เห็นไหมติดง่ายๆนิ่มๆนะครับคันนี้ช่วงล่างดีเลยนะครับ โอเค โอเคครับ มาเลยครับมาเดี๋ยวเราดูเบาะกันอันนี้คือค่าฝนนะครับพอดีฝนมันตกปล่อยๆนิดนึงนะครับฝนตกแดดออกผมก็งงเหมือนกันนะครับนี่เบาะสภาพดีนะครับไม่มีทรุดนะครับแล้วก็มีลอกถลอกอะไรประมาณนี้ส่วนพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะไม่ได้หุ้มใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยหนังเย็บนะครับแล้วก็ลายไม้นะครับส่วนนี้คือมัลติฟังก์ชันส่วนอันนี้คือระบบมันคล้ายๆมันมัลติฟังก์ชันได้ครับแต่มันไว้ปรับแอร์ สามารถเปิดปิดแอร์ตรงนี้ได้บางคนงงนะมันตรงนี้มันคืออะไรใช่ไหมตรงนี้มันคือเปิดปิดแอร์ auto ลดอุณหภูมิได้อันนี้คือมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับส่วนนี้คือระบบ cruise control นะครับพวงมาลัยเนี่ยสวยเลยนะครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกตรงนี้นะครับ สีตรงนี้มันคือสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆมันมีซีดนิดเดียวตามกาลและเวลาในการใช้นะครับกับรถอายุประมาณนี้นะปี 2008-2009 บางคนรถสวยทั้งคันเลยนะฮะรถสวยทั้งคันแต่ถามว่าตรงเนี้ยซีด ตู้เย็นที่บ้านยังบุบเลยพี่อันนี้ผมไม่ได้พูดที่จะชวนทะเลาะนะครับแต่ผมต้องบอกว่ารถมันเดิมๆแห้งๆนะครับมันไม่ได้บิ้วไม่ได้อาบน้ำแบบปะแป้งเวอร์เกินไปนะผมอยากจะเก็บบางอย่างให้มันเดิมๆบ้างนะครับอย่างชุดลายไม้ตรงนี้หัวเกียร์ตรงนี้นะครับเนี่ยหัวเกียร์ตรงนี้ไม่ลอกนะครับ ปุ่มปรับ control แอร์หัวเกียร์ไม่ลอกปุ่มปรับ control แอร์มีนิดเดียวแค่นี้ไอ้ตรงนี้ทำได้แต่ผมให้เห็นตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ควรใช้รถถนอมยังไงก็เป็นรอยพี่นะครับเพราะว่ามันกดทุกวันนะแต่ตรงนี้ถือว่านิดเดียวทำได้ทำไหมทำให้ก็ได้ครับแต่ผมไม่อยากจะทำให้มันเวอร์เกินไปเนาะเพราะวันนี้ผมชูโรงที่1รถมือเดียวป้ายแดงนะรถใหม่แค่150,000นะไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับเนี่ยมีคอนโซลนี่ก็ คือน่าจะมีการ service มาแล้วแหละไม่งั้นคอนโซลรุ่นนี้มันจะแตกจะเหนียวหมดนะครับคันนี้คอนโซลเขาน่าจะมีการเคลมหรือ service มาแล้วนะครับไอ้ตรงนี้ต้องทำอันนี้น่าเกลียดถ้าคอนโซลอันนี้เป็น พอฝนตกใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นปัดน้ำฝน auto นะเขาก็จะปัดให้เองเดี๋ยวลูกค้าจะงงใครเป็นคนปรับใช่ไหมเซ็นเซอร์มันอยู่นี่นะฮะ มันมีทั้งไฟหน้า auto แล้วก็ปัดน้ำฝน auto นะครับเนี่ยเป็นการ test ให้ดูเลยนะครับ real ๆนะครับพอฝนตกปุ๊บมีฝนเซ็นเซอร์เขาจับว่ามีน้ำใบปัดน้ำฝนเขาปัดเลยนะครับ ประมาณนี้ส่วนคู่มือ book service นะครับผมมีครบเหมือนเดิมกุญแจก็ขึ้นครบ2กุญแจก็มีครบ2ลูกเป็นรีโมทนะเดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้ส่วนคู่มือเป็นประมาณนี้นะครับคู่มือ book service อยู่ประมาณนี้นะครับมีครบมีซองหนังอะไรให้เรียบร้อยเลย นะฮะเนี่ยซองประมาณนี้ เรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบวันนี้อากาศไม่ได้ร้อนมากนะฮะแล้วก็วิทยุเป็น front เดิมๆนะครับวิทยุเป็น front เดิมๆนะมันใส่ CD ได้นะติ๊กเกอร์นี่ยังไม่ได้ลอกเลยเห็นไหมครับ ติ๊กเกอร์ก็ยังเดิมๆประมาณนี้ส่วนเบาะก็ไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับส่วนตรงนี้มันดึงอย่างนี้ได้สไลด์แบบนี้ได้นะครับสไลด์แบบนี้ได้อะ ที่เปิดเก็บของพรมตรงนี้ยังมีอยู่เห็นไหมครับเนี่ย detail มันเยอะรถสวยๆครับผมบอกเลยว่ารถมีถูกและแพงแต่ detail รถมันเยอะอันนี้มันมีพรมอย่างบางคนไม่เข้าใจนะเปิดไปเห็นเป็นน็อตอย่างเงี้ยจริงๆถ้ารถเดิมๆจะมีพรมอย่างนี้วางด้วยนะฮะ ส่วนอันนี้มันเปิดชั้นที่2ก็จะมีชั้นเนี่ยเห็นไหมรอยมันไม่ค่อยมีเลย เดิมๆกิ๊บๆสายไฟอยู่ร่องรอยเดิมคือก็อย่างว่าเนาะรถที่มันไม่ประมาณนี้ไม่ได้โทรมก็ไม่มีอะไรมากเนี่ย ฝาต่างๆไม่หักนะฝา power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์อะไรเงี้ยครบนะครับที่วันแก้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยดึงออกมาได้ไม่เสีย นะครับแล้วก็ตัว slow เขายังใช้ได้ด้วยนะเห็นไหม ค่อยๆ slow บางคันเปิดละคอกแล้วก็อันนี้ไม่ได้บัฟนะแต่ผมต้องชูโรงหรือต้องแนะนำในจุดที่รถคันนี้มันสวยนะครับเนี่ยการ drop เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้แบบหักหรืออะไรนะครับรถมันสมบูรณ์จริงๆนะครับเอาถุงพลาสติกนี่ยังอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อใหม่นะอันนี้เดิมๆนะดูจากพลาสติกนะครับไม่ได้เบิกใหม่แล้วมาอ้างว่าเป็นถุงพลาสติกอยู่ไม่ใช่นะไอถุงพลาสติกเนี่ยยังอยู่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ไฟยังติดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ใช้แหละมั้งลูกค้าเขาใช้น้อยนะครับประมาณนี้ถุงพลาสติกข้างนี้ก็ยังมีอยู่ นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ใส่แว่นก็ไม่ขาดไม่หัก นะครับผ้าหลังคาก็โอเคไม่ขี้เหร่สะอาดหมดนะครับเดิมๆส่วนเบาะทางด้านนี้ก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกัน นะครับไม่ได้ทรุดไม่ลอก นะฮะประมาณนี้พรมก็พรมเดิมๆเนี่ยอ่ะเนี่ยแอมดู ดิพรมอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่เขาลดสเปคนะรถรุ่นใหม่ๆนี่ไม่ได้ให้พรมหนาๆอย่างนี้แล้วนะอันนี้พรม2ชั้นจากโรงงานนะครับส่วนจะไปใส่พรมเข้ารูปอะไรอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวดูข้างหลังต่อนะครับ เปิดเข้ามาเลย นะครับอันนี้ก็ช่องแอร์นะครับช่องแอร์ มีให้นะครับอันนี้ก็ลิ้นชักก็ยังไม่ยื่นส่วนพรมนี่ก็เห็นไหมเดิม รถเรียบร้อยครับแบกไลท์ต่างๆไม่ได้มีรอยอะไรมากมายส่วนเบาะข้างหลังนี่แน่นปากเลย มาอันนี้คือเป็นฝนนะไม่ได้เลอะนะครับ เบาะจริงๆสะอาดมากนะครับ เนี่ย ที่เก็บถังขยะอะไรกระจกออโต้4บานใช้ได้ครบนะครับ เดี๋ยวออปชั่นท้ายออปชั่นเดี๋ยวผมจะมีโชว์ให้ดูด้วย ว่าออปชั่นเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยไฟหลังคา นะไฟหลังคาประมาณนี้เปิดปิดได้เรียบร้อยนะครับขาไม่หัก นะครับแต่ผมปิดไว้เพราะเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับประมาณนี้ แอมถ่ายภายในถ่ายเบาะไปก่อนให้ดู ว่ามันรถมันสวยจริง อ่ะจุดไคลแม็กซ์ทางด้านหลังนะครับมาเลย ส่วนข้างหลังเนี่ยมันจะ เยอะๆลุงลังหน่อยนะรถสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีให้อะไรนะตะแกรงใส่ของอันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีกล่องข้างๆด้วยตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะ พลาสติกถาดท้ายก็ให้ นะครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู คืออย่างนี้ครับ รถแคมรี่มันต้องดูตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่า เดี๋ยวผมแกะไม่ต้องแกะหรอกเดี๋ยวมันจะหาย พลาสติกอันนี้คือพลาสติกอันนี้เราเปิดขึ้นมามันจะเป็นพรมใช่ไหมครับดูพรมก่อน สวยไหม พรมสวยกิ๊บเลยนะมันจะ ลุงลังหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาตะข่ายออกมีพรมขึ้นมาเปิดมาปุ๊บนี่ดูฟองน้ำ ดูฟองน้ำดูไม้อัด ดูไม้อัดครับไม่เป็นคราบน้ำไม่บวมไม่เน่านะครับไม่เคยติดแก๊สแล้วเปิดเนี่ยต้องเปิดตัวล็อกตรงนี้ด้วยนะฮะ บางคนน่ะมาดูรถปุ๊บดึงไม้อัดเลยใช่ไหม ไม้กลัวไม้อัดมันยากนี่ เบาๆพี่ใจเย็นๆอันนี้อัดไหมไอมีตัวล็อกอยู่เห็นไหมกิ๊บไหมกิ๊บไหม ยางอะไหล่เดิมๆไม่เคยลงดินพื้นเดิม พื้นเดิมพื้นเดิมอย่างนี้พื้นเดิมอย่างนี้เห็นไหมพื้นเดิมซีลเหลืองๆนี่คือของเดิมนะครับ ถ้าไม่มั่นใจเปิดรูปให้ช่างสีหรือที่ศูนย์บริการโตโยต้าดูได้เลยนะครับผมมั่นใจ นะฮะเดิมๆไม่มีรูเจาะแก๊สนะครับ เนี่ยดูนะครับไม่มีรูเจาะแก๊สนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปก่อนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจับเอง เนี่ยรถมันเดิมๆคือในจำนวนรถแคมรี่อ่ะมันมีเยอะครับมันมีทั้งบางคันเนี่ยใช้งานสมบุกสมบัน บางคัน หลายมือติดแก๊สวิ่งเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คันนี้มันสวย นะครับตามปีมันถือว่าสวยเลย สวยมากนะครับ ใส่ผมตรงนี้หน่อยโอเคปุ๊บ มันจะวุ่นวายเพราะว่ามันมีไอ้ตะข่ายเนี่ยแหละ นะครับแต่ก็ไม่มีไม่ได้มันต้องมีเนาะมันต้องครบอ่ะดูพรมข้างหลัง ยังมีนะครับ กิฟปลั๊กร่องรอยเขาครบเลย นะครับไม่ขี้เหร่ ส่วนชุดสเกิร์ตเนี่ยมันก็มาพร้อมกับตัว 2.0 G Extremo นะครับคำว่า Extremo ภายในดำแล้วก็จะมีสเกิร์ตรอบข้างนะครับ Extremo ตรงนี้ เห็นนะ โอเค แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะไอตัวเนี้ยที่มันเป็น ปี 2008 2009 ใช่ไหมครับไฟมันยังเป็นกลม หลอดมันไม่ชอบขาด <laughs> พอมันเป็นไฟตัว C แล้วหลอดมันชอบขาดผมว่าขาดทุกคันเลยนะแล้วซ่อมแพงด้วยและตัวนี้มันสวยคลาสสิกอะตัว ACV 40 แรกเนี่ยครับนะฮะ ACV 40 แรกตั้งแต่ปี 2006 ยันถึง 2009 อ่ะผมมองว่ามันคลาสสิกดีด้วยเรื่องของล้อแม็กเขาก็สวยนะล้อแม็กเขาจะเป็นกึ่งหน้าเงาเงานิดๆสวยๆประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวดูรอบคันกันอันนี้ติดเครื่องไว้แล้วนะครับ นี่เครื่องก็เงียบๆนิ่งๆประมาณนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปผมพาลองขับอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับเนี่ยโลโก้สวยๆเลย โลโก้ VVTi 16 วาล์วโลโก้ครอบ น้ำมันเบรกใส่กิ๊บนะครับ เสื้อเครื่องฝาเครื่องโอเคเดิมๆมาเดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อนแล้วฝากระโปรงโช้คอัพนี่คือแข็งหมดเลยนะไม่เสื่อมนะครับเดี๋ยวโยนเลยนะครับประมาณนี้ มาแดดมานิดๆไม่เป็นไรครับแดดมานิดอ่ะ อยากดูอะไรนะเขาบอกว่าดูตะเข็บเปิดตะเข็บใช่ไหม เราดูตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยสติกเกอร์ยังเดิมอยู่ น็อต ไม่ถอด นะครับ ไอ้ยางขอบประตูชอบดึงกันใช่ไหมฮะ มันแข็งนิดๆพี่เพราะว่ามันไม่ได้ดึงหรอกครับรถ ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรการันตีนะก่อนซื้อก่อนจ่ายตังค์ดึงได้เลย4เส้น4บานแต่ตอนเนี้ยผมขออนุญาตดึงแค่นี้ก่อนพี่เพราะว่ามันดึงบ่อยๆอ่ะไม่ดีหรอกมันยืด นะครับ อย่างบางคนเนี่ยเขาก็ต้องขออนุญาตก่อนดึงเนาะแต่ผมอ่ะได้เลยถ้าลูกค้าก่อนจ่ายตังค์ลูกค้าตรวจเช็คให้เรียบร้อย นะครับหรือว่าถ้าลูกค้า ไม่ได้ตรวจเช็คแล้วลูกค้าซื้อไปอะฮะแล้วมันชนมาแบบเม็ดอาร์คหายเลยอะไรเงี้ยคือพี่รถไม่เคยชนมาเอามาเลยครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปมาถึงตรงนี้แล้วเราชมรอบคันกันนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ได้พูดด้วยความมีอารมณ์นะผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมานะครับอะไรที่เรามั่นใจแล้วก็จะพูดได้เต็มที่นะฮะมาเดี๋ยวดูรอบคันกันนิดนึงมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ นะครับอันนี้เป็นสีบอลเงินนะครับเป็นสีบอลเงินนะครับ Extremo ก็จะมีสีบอลเงินสีขาวมุกแล้วก็สีดำนะถ้าจะไม่ผิดจะมีประมาณนี้แต่ตัวรถที่เป็นสีบอลเงินเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ครับพอมันเป็นสีบอลเงินกับอายุรถประมาณนี้ผมมองว่ามันรักษาง่ายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการเวลาเราเคลียร์สีคือสีมันจะพ่นง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยมันจะเกิดปัญหาคือสีมันจะไม่ค่อยเท่ากัน นะสำหรับคนชอบสี silver เนี่ยนะครับผมจะต้องแบบป้ายยานิดนึงนะครับกับรถสี silver เนี่ยมันอมตะ นะครับมองบางมุมมันก็ใสๆเหมือนสีขาวแหละนะครับแต่พอเป็นสีขาวมุกบางทีมันเหลือง แล้วถ้าบางทีเราทำสีไป1ชิ้นกันชนชิ้น ฝากระโปรงชิ้น ประตูชิ้นหนึ่งทีนี้สีไม่เท่ากันแล้วการแก้ปัญหาคือทีนี้โดนช่างสีจับอาบน้ำรอบคันเลยนะครับ <laughs> แต่สีบรอนซ์เงินเนี่ยมันแก้ง่ายมันพ่นชิ้นเดียวได้นะครับอ่ะเราดูนะครับคิ้วโครเมียมนะครับ ริ้วโลโก้แม็กชุดสเกิร์ตไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับไฟหน้าตาไฟใสหมดนะครับไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับตัวโครเมียมไฟตัดหมอกก็โอเคสวยหมดนะครับคิ้วตรงนี้ก็เข้าร่องอยู่แล้วนะครับไม่หักนะครับ หลังคาเดิมๆป้องๆนะ ไม่เคยเก็บเดิมๆอยู่ ถือว่าบางๆ นะครับ มือเปิดก็นุ่มๆนะครับโครเมียม กันศาสตร์มีครบ คิ้วรีดน้ำเป็นโครเมียมนะรุ่นนี้ก็ถือว่าทนกว่าแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะอีกแบรนด์หนึ่งจะชอบแบบยางขาดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็หางหลังก็ครบนะครับจากโรงงานต้องมีนะครับถ้าเป็นตัว Extremo จะต้องมี ชุดนี้ให้นะฮะ มาเลยมาเดี๋ยว ชมรอบคันเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับว่า รถคันนี้ขับเป็นยังไงบ้างนะครับมาเดี๋ยวท้ายคลิปและเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าว่าขับเป็นยังไงกับ Camry 2.0 G Extremo ไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกับเจ้าตัว Camry นะครับ เป็น Toyota Camry 2.0 G Extremo นะครับ เป็นเครื่อง 2,000 เบนซินนะครับ ปี 2008-2009 มือเดียวป้ายแดงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่สตาร์ทเครื่องเลยดีกว่านะครับ ว่าเครื่องมันนิ่มประมาณไหนยังไงนะครับ แล้วก็ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ รถสมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเปิดแอร์กันนิดนึงนะครับ ค่อนข้างร้อนวันนี้ นะครับไมล์ 151,857 กว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็วิทยุ front เดิมๆนะครับ เป็น CD Multifunction Cruise Control แล้วก็ปรับแอร์นะครับ แล้วก็ระบบ ECT อันนี้มันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เสถียรภาพต่างๆนะรุ่นแรกๆนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าก็มีให้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกออโต้นะครับ ก็มีทั้ง 4 บาน นะครับ ประมาณนี้ทั้ง 4 บาน นะครับ กระจกออโต้ทั้ง 4 บาน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตผมลืม เดี๋ยวผมให้มาลองตรงนี้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวแอมลงมา มันมี option นี้นะครับ เดี๋ยวบางทีบางคนไม่เข้าใจ นะครับ มา ลงมาตรงนี้นะครับ เวลาเราล็อกรถใช่ไหมครับ ล็อกรถปุ๊บปี๊ด สมมุติว่าเราจะเปิดกระจกลงเรากดค้างนะครับ เนี่ยนะครับ คือกดค้างกระจกจะเปิดอย่างนี้นะครับ เป็นการระบายอากาศนะครับ สามารถจะปิดได้ด้วยนะครับ เรากดปิดค้างเหมือนกันอีกที นะครับ นะครับเขาก็กระจกเขาก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับเป็นการระบายอากาศนะครับใช่แล้วกดข้างหลังนี้เปิดได้อยู่แล้ว option ประมาณนี้ทุกคนรู้นะครับแต่ option นี้เขาเรียก option ลับนะครับไอ option ที่เปิดกระจกแบบกระจกลงมาเองนะครับเลยบอกให้ดูนิดนึงนะครับมาเดี๋ยวเรา ไปลองขับกันนะครับคือบางคนเขาก็อยากจะ test ระบบนะครับผมก็ test ระบบให้ดูไปเลยมา ไปครับ option กระจก auto นะครับก็ใช้ได้ครบนะครับ test ให้ดูแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยดีกว่านะครับมา อันดับแรกมาไปครับ คันนี้ช่วงล่างถือว่าไม่ขี้เหร่นะถือว่าใช้ได้เลย ต้องบอกอย่างนี้ครับผมจะไม่บอกอุ้ยดีดีมากดีมากเลยแต่ผมว่าโอเคนะครับไม่น่าเกลียดคือถ้าช่วงล่างมันน่าเกลียดดังผมต้อง service ให้แล้ว นะครับแต่ก่อนซื้อเนี่ยผมต้อง test ก่อนนะโอ้เป็นคันนี้ไม่ไหวเลยอะไรอย่างนี้นะมาเราเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวลองขับกัน ครับ ก็สบายสบายสไตล์ Camry นะครับ คือเมื่อวันนั้นเนี่ยผมเพิ่งซื้อคันนี้มาใหม่ๆใช่ไหมฮะแล้วก็ผมมาไปธุระ แล้วตัวผมก็ต้องไปรับลูกเนาะก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยขับคันนี้ไปรับแล้วกันลองขับไปด้วยเลยแฟนก็บอกอุ้ยคันใหญ่ไม่อยากขับพอเขาได้ขับใช่ไหมเขากลับมาเขาก็มาบอกผมว่าอุ้ย คันนี้มันทำไมมันขับง่ายขับสบายจะขับดีจังเลยบอกเนี่ยแหละคือเหตุผลสำหรับคนเนี่ยผู้ใหญ่บางท่านที่เขาชอบไอ้ตัวเนี้ยคือหนึ่งมันไซส์ใหญ่จริงนะแต่การขับขี่มันขับง่ายสบายแล้วก็ทัศนวิสัยพวกการมองเนี่ยมันมองง่ายนะครับพวงมาลัยก็ถือว่าไม่หนักด้วยนะครับอัตราเร่งดี นะครับคือตัวโตโยต้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Vios Yaris แล้วก็ Altis นะครับ Camry พวกนี้อัตราเร่งหัวคันเร่งเขาอะมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วใช่ไหมสมัยนั้นคือมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าที่เป็นลิงก์ไฟฟ้านะมันไม่มีสายละ การตอบสนองอะมันจะขับง่ายทำให้ผู้ขับขี่ไม่ค่อยล้าไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ มาประมาณนี้ อันนี้ลองในซอยก่อนนะครับเดี๋ยวเราถึงถนนใหญ่แล้วเดี๋ยวเราลองสักหนึ่งยูเทิร์นนะครับ โอเคเนี่ยการเข้าโค้งก็ปกติ handling ตามสไตล์เขานะครับ ช่วงล่างถือว่าซับเสียงได้ดีนะครับรอยต่อตรงนี้ ถือว่าซับเสียงได้ดีถ้าลูกค้าฟังดูคลิปผมมาหลายคลิปเนี่ยถ้าถึงจุดตรงนี้มันจะดังใช่ไหมส่วนมากพวกรถกระบะรถเล็กๆอ่ะแต่คันนี้ถือว่าซับเสียงดี นะครับมาพรมมันเยอะเนาะไอ้ซุ้มล้อยังเป็นพรมเลย นะมันซับมันเป็นการซับเสียงทางนั้นแหละครับโอเค ระบบ cruise control เปิดได้นะครับใช้ได้ นะครับก็ล็อกแล้ว40ก็ล็อกแล้วทำงานแล้ว นี่ผมยกเท้านะครับไม่ได้อันนั้นนะครับถ้าเราจะเร่งความเร่งเราก็ ยกขามันเขาก็จะเร่งให้เองนะฮะ มันเร่งให้เอง นะครับประมาณนี้ไม่ยากเดี๋ยวเราลองขับธรรมดากันก่อนนะไปครับ ก็เครื่องก็เงียบๆเนียนๆดี นะครับก็พวงมาลัยตรงเบรกไม่สั่น นะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับของผมเนี่ยอยู่นนทบุรีนะครับติดสถานีรถไฟฟ้าไทรม้าเดี๋ยวเราต้องผ่านเต็นท์เรานะครับเดี๋ยวผมบอกเต็นท์ก่อนเต็นท์อยู่ตรงไหน ตรงนี้คือจังหวัดนนทบุรีถนนรัตนาธิเบศร์ข้างหลังเราคือสะพานพระนั่งเกล้าแต่ตรงนี้ติดรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับสถานีรถไฟฟ้าไทรม้านะครับสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาชมได้นะก็ลงสถานีไฟม้าตรงนี้เลยนะครับและเดินมาแค่นิดเดียวเองถึงหน้าเต็นท์ผมเลย นะครับจะมีป้ายวิริยะประกันภัยอยู่นะครับจะมีรถยุโรปสวยๆจอดสวยๆข้างหน้าเยอะแต่ของผมติดกันนะของผมป้ายสีแดงนะครับ ตี๋บิ๊กรถสวยนะก็เราอยู่กันตรงนี้นะครับเข้ามา ดูรถได้นะครับแต่อันดับแรกคือโทรมาก่อนหรือแชทมาก่อนนะรถยังอยู่ไหมหรือว่าผมอยู่หรือเปล่าบางทีผมอาจจะไปบริการลูกค้าไปดูรถซื้อรถขายรถอยู่ข้างนอกกันนะครับมาเดี๋ยวสักหนึ่งยูเทิร์นเดี๋ยวดูอัตราเร่งแล้วก็ ช่วงล่างกันนะครับอันเนี้ยปล่อยมือครับอัตราเร่งดี เกียร์เปลี่ยนนุ่มอยู่แล้วตัวนี้เกียร์เขาทนอยู่แล้วครับ เกียร์ torque converter ทนอยู่แล้ว วันนี้ รถอาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่าเขาปล่อยไฟแดงมานะ รถอาจจะเยอะนิดนึงเขาปล่อยไฟแดงมาไปเดี๋ยวไปหลังซีวิคคันนี้เลย นะครับ เนี่ย นะครับแต่ทุกวันการใช้ชีวิตปกติคงไม่มีใครเหยียบอย่างนี้เนาะแต่อันนี้มันเป็นการ test ให้ลูกค้าดูนะครับแต่ถ้าเราขับสบายๆมุดๆแล้วก็แตะแค่นี้ เกียร์เปลี่ยน smooth นิ่มนวลนะครับคือลองรถผมจะลองทุกย่านความเร็วนะครับไม่ว่าจะลองด้วย kick down ขับปกตินะครับหรือขับใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ปล่อยมือได้นะครับ cruise control ก็กดได้เหมือนเดิมล็อกเหมือนเดิมนะอันนี้ยกขาแล้ว นะครับทุกระบบสมบูรณ์หมดนะครับประมาณนี้ มัลติฟังก์ชั่นก็กดใช้งานได้นะฮะส่วนแอร์ก็ปรับอุณหภูมิก็ลดเพิ่มอุณหภูมิแอร์ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจะกระดิกปิดแอร์ได้ปิดแอร์ก็ได้เปิดแอร์ก็ได้ นะครับได้หมดนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ใครชอบถูกใจนะครับดูรูปนิ่งเพิ่มเติมได้ที่ทางด้านขวานะครับประมาณ 30-40 รูปนะครับกดเข้าไปที่หน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะครับส่วนทางด้านซ้ายนะครับเป็นเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ ID Line ชื่อ Google Map นะครับเป็นเบอร์โทรผมดูแลเองเลยนะครับทั้งเพจ ไลน์เบอร์โทรนะครับผมไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้าครับผมเป็นเจ้าของนะครับซื้อเองขายเองส่วนใครหารถคันนี้และอยากเป็นลูกค้าผมยินดีดูแลและบริการนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ